สวัสดีครับผม สวัสดี FC พ่อพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขุสุคน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ต่างประเทศครับที่ติดตามรับชมในช่องแม่ละงำ official ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ปกตินี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เปิดฤดูกาลนะครับวันนี้เนาะ แต่ว่าก็ด้วยเนื่องเหตุผลพายุเขานะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องเลื่อนไปเป็นวันที่ 24 กันยายนครับ 2567 ครับ อีก3มื้อครับพี่น้อง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อีก3มื้อครับ บอสโจครับมื้อนี้ เปิดตัวครั้งแรกสาวน้อยเพชรบ้านแพงฉากเวทีแสงสีเสียงรูปแบบใหม่ รูปแบบใหม่เต็มระบบ 22 กันยายนมื้อครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 21 มื้อ 22 กันยายนรอบพิเศษในกลุ่มปิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นแต่แสงสีเสียงนี่ก็ เป็นตาอลังการครับปีนี้พี่น้อง นี่ครับวันที่ 22 ครับ กลุ่มปิดครับ กลุ่มปิด มื้ออื่นครับมื้ออื่น เต็มระบบเพิ่นว่า ฉากเวทีแสงสีเสียงเต็มระบบ มื้ออื่นครับวันที่ 22 ครับ นี่ครับแล้วก็สิเปิดฤดูกาลวันที่ 24 ครับน้องนี่ครับ เหลืออีก3วันครับพี่น้อง เหลืออีก3วันครับปิดฤดูกาลครับ
มีระเบิด
เอ้ยอีก3วันครับเปิดฤดูกาลครับพี่น้อง ขอโทษขอไปครับ อีก3วันครับนี่ครับเปิดฤดูกาลครับ บอสโจโพสต์แล้วครับพี่น้องอีก3วันครับวันที่24โอ้ฤดูกาลนี้ เปิดฤดูกาลนี้บอสโจจัด หนักจัดเต็มเลยครับ บอสโจเผยเลยครับพี่น้องโชว์ของน้องหญิงเนี่ย โอ้ ใส่งบประมาณมาแม่นหน่อยครับปีนี้ครับบอสโจกับซอนุชว่า บอสโจกับซอนุชทุ่มเต็มที่ครับเพื่อให้โชว์น้องหญิงแบบอลังการ โชว์น้องหญิงอลังการบ่หน่อยหนาผู้ใดครับพี่น้อง
ว่า
แล้วก็ สคริปต์ เพลง ใหม่ครับ สคริปต์เพลงใหม่ครับ กำลังซ้อมอยู่ครับน้องอิงสคริปต์เพลงใหม่แล้วก็โชว์ใหม่ทุกอย่าง บอโจว่าโอ้ ทุ่มทุนสร้างเลยครับสำหรับ โชว์ของน้องอิงในปีนี้ครับพี่น้องเขาก็รอชมเนาะในวันที่ 24 ฉากสีแสง ฉากสีแสงเสียงเต็มระบบ แสงสีเสียงเต็มระบบ เมืองแต่เวทีเมืองแต่ไฟเมืองแต่เครื่องเสียงนี่ก็คุ้มแล้วครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาเป็นทุ่มทุนหลายล้านครับพี่นี่สำหรับบอสโจ เพิ่นก็เลยเลื่อนให้พี่น้อง เพราะมันบ่คุ้มครับอันสมมุติเวทีพายุเข้ามาวันที่21เนี่ยโอ้ยเสียหายหลายล้านดีแล้วครับที่เพิ่นเลื่อนเป็นวันที่24เป็นวันธรรมดา ผมเสียว่าคนก็ขี้หลายเขาแหละครับ คนก็ขี้ล่างานคนก็ขี้หลายเขาแหละพี่น้อง เต็มสนามเมื่อก่อนแหละครับ
ที่24วันอังคาร
วันที่24เปิดฤดูกาล แมนครับ22วันอาทิตย์23วันจันทร์24วันอังคารเป็นวันธรรมดา แต่ว่าคนก็ขี่ล้อล่าต่อเนื่องครับพี่น้องล่างานต่อเนื่องครับ ล่าต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารไปเลย สำหรับ FC ที่เดินทางไปนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ได้เดินทางไปทำการทำงานก็เมืองไลฟ์สดกลุ่มปิดครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทักไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เอาก็รอเมืองคลิปเพิ่นแล้วครับ เมืองมัดมือแล้ววันที่24พี่น้องเมืองจนตาตูบตาโปหมดแล้วครับ24นี่ได้สิมีทั้งรถแห่ นี่ครับรอครับ บอสโจทุ่ม ในโชว์ของน้องอิงขนาดนี้มันก็ คนที่ได้กำไรก็คือ FC ครับ FC แฟนเพลงครับที่ได้กำไรที่ได้เห็นโชว์สวยๆ โชว์อลังการของน้องอิงเพราะว่าเพิ่นว่า สุดเลยปีนี้บอสโจเผย บ่ให้น้อยหน้าไผเลยสำหรับลูกสาวเพิ่น โชว์ใหม่ ตัดชุดโชว์โอ้ยหมดเงินบ่น้อยล้าน สำหรับบอสโจ คนที่คุ้มคนที่ได้กำไรก็ FC เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมึงโชว์สวยๆครับ แล้วก็พอเปิดฤดูกาลมาเดือนตุลาเนี่ยก็สิ on tour กทมเลยมั้งครับผมว่าสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่นอยู่ครับ เปิดฤดูกาลมานี่ขี่ on tour เลย on tour สาวน้อยเพชรบ้านแพง on tour กทมเลยครับ วันที่2นี่พี่น้องขอโปรโมทให้เพิ่นนะครับ2 ตุลาคม 2567โปรโมทให้เพิ่นนะครับ2 ตุลา อยู่ที่ ตลาดอินดี้ครับพี่น้อง ตลาดอินดี้ถนนบางขุนเทียนชายทะเลครับพี่น้อง เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครครับ
ไก่โรงงานเพิ่นตัว
อยู่ห่างจากโรงงานผมไป1 กิโลเมตรครับพี่น้อง
ย่างไป
วันที่2 ตุลาครับขอโปรโมทให้เพิ่นนะครับ ตลาดอินดี้ครับมันจะเป็นลานกว้างๆอยู่ข้างหลังตลาดนะพี่น้อง นี่หมอลำเคยมาลงแล้วเหรอครับหมอลำคลายไงเคยมาลงแล้ว ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะพี่น้อง หันลงทางด่วนดาวคะนองมากกัน ตรงมาเลยครับ เลยบิ๊กซี่ดาวเลยบิ๊กซี่พระราม2เลยบิ๊กซี่พระราม2มา เลยโฮมโปรพระราม2มากับเลี้ยวซ้ายเขา เลยบิ๊กซี่มาจักหน่อยหนึง ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนครธน ก็เลี้ยวซ้ายเขาถนนบางขุนเทียนชายทะเล ก็มุ่งหน้าไปเลยครับ มุ่งหน้าไปทางบางขุนเทียนยาทะเลพี่น้อง ฮอดตลาดอินดี้จะอยู่ขวามือครับ กลับรถมาก็เจอตลาดอินดี้เลย
ไปเบิ่งบ่
ห่างจากโรงงานผม1 กิโลเมตรครับพี่น้อง วันที่2 ตุลา
ขาดบ่ได้
2567ครับพลาดบ่ได้ครับพี่น้อง คันผมบ่มีติดงานหรือบ่มีติดอิหยัง ทำงานค่ำงานเดึกนี่ผมสิย่างไปเลยครับ คันบ่ติดเรื่องงานเรื่องหยังทำงานเดึกนี่ผมสิย่างไปเลยเรื่องงาน
เลยสรุป
ผมสิย่างแต่โรงงานไปฮอดเวทีเลยผมสิไลฟ์สดแต่หน้าโรงงานผม ไปจนฮอด หน้าเวทีฮอดทางเข้าตลาดอินดี้เลยห่างจากโรงงานผมกิโลเดียวไหม คันผมบ่ได้ทำงานค่ำ เลิกค่ำหรือมีธุระหยังจำเป็นนี่ผมสิไลฟ์สดตั้งแต่ หน้าโรงงานผมไปฮอดเวทีเลยครับ เป็นเมืองเซ็กเซาเมืองหยังเลย สำหรับวันที่2 ตุลานะครับโปรโมทให้เพิ่นครับโปรโมทให้เพิ่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลวันที่24เพิ่นก็สิ on tour กทมเลยครับ เนี่ยเดือนตุลานะพี่น้อง24มันก็สิสิ้นเดือนอีกเนาะ อีก6มื้อก็สิ้นเดือนแล้ว นี่ครับนับถอยหลัง อีก3วันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง24 กันยา67บอโจว นี่พี่น้องฉากเวทีแสงสี เมืองแต่เวทีแสงสีเสียง ก็คุ้มแล้วสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้อง สวรรค์พ่วงมาได้ล้าน น้องอิงเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับเต็มเดินเฮี้ยนเลยครับพวงมาลัยเงินล้านน้องอิง นี่จะแบ่ง500แบ่งพันทั้งนั้นเลยครับ เต็มเดินเฮี้ยนหลังไม้ของน้องอิงเลยโอ้ย สวรรค์ครับพี่น้องมาได้เงินล้านผมว่ามันอยู่เลยล้านหมดแล้วครับ ส่วนหยิบเปิดฤดูกาล แม่นบ่พี่น้อง นี่ครับใจจดใจจ่อเตรียมเฮา เตรียมเมืองโชว์ใหม่ของน้องอิงครับ เตรียมดูโชว์ใหม่ครับในวันที่24ขอให้ฟ้าฝนเป็นใจครับ ขอให้ฝนบ่ตกครับพี่น้อง ขอให้ฟ้าฝนเป็นใจเนาะในวันที่24ให้ท้องฟ้าเปิดสว่าง แดดเปรี้ยงๆรถ ยามคืนกับฝนบ่ตก ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีสำหรับวันที่24นี่ เปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับครับผมสำหรับคลิปนี้มาบอกมาแชร์กับพี่กับน้องสมีสวัสดีครับผม